สวัสดีครับพี่ๆวันนี้พบกับต้อมดื้อ Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ต้อมพามาดูแปลงนาที่ว่าอ่าได้ฉีดยาคุมนะครับคุมเลนนะครับ แล้วก็ทำการที่ว่าเตรียมอัดน้ำนะครับ ก็อันนี้อย่างที่เห็นนี่คือแปลงอ่า เอ็ม อาร์ สามสามเจ็ดนะครับ หรืออ่าซิซิเนียนะครับซิซิเนียนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าอ่าฤดูกาลนี้สายพันธุ์ข้าวแต่ละสายพันธุ์เนี่ยค่อนข้างอ่าที่จะมีหลากหลายนะครับ ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรผสมพันธุ์อะไรมาก็เยอะไปหมดนะครับ ดังนั้นนะครับในฤดูกาลนี้ที่ต้อมเห็นนะครับ สายพันธุ์ข้าวที่อยากจะลองอ่าเขาเรียกว่าลองมาลงแปลงดู อยากจะลองทำดูนะครับว่าผลผลิตเนี่ยอ่าจะได้ดีมากขนาดไหนอย่างน้อยนะครับ ถ้าอ่าได้ดีเนี่ยเราจะได้เก็บไว้หรือไม่เราอาจจะได้ดูว่ารุ่นหน้าเราจะทำพันธุ์ไหนต่อนะครับ อย่างของต้อมเนี่ยอันเนี้ยอ่าซิซิเนียนะครับอ่าสองแปลงนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นของเกี่ยวกับอ่าตองหนึ่งนะครับ อันใหญ่อันใหญ่นู่นของอ่าหอมฟุ้งหรือหอมเก้าแปดนะครับ อันนี้ต้อมก็ระบายน้ำจากอันนี้ลงมาหน่อยเพราะน้ำมันเยอะนะครับ จะลงมาใส่อีกสองอันล่างนี้ ก็อยู่ในช่วงช่วงคุมหญ้านะครับ ช่วงอ่าฉีดยาคุมเลนแล้วต้อมอัดน้ำเลย วันนี้เข้าวันที่แปดแล้วนะครับ วันที่แปดแล้วต้อมก็จะอัดน้ำให้ให้วันนี้เสร็จแล้วครับยังไงก็เสร็จเดี๋ยวอันใหญ่ก็จะค่อยๆเติมเอาโซลาร์เซลล์เติมเอานะครับ แต่อ่าใช้ไฟฟ้านะครับ ใช้ไฟฟ้าด้วยช่วงกลางคืนนะครับ จะได้ทันกันนะครับ เราจะได้ทันนะครับสำหรับฤดูกาลนี้อย่างที่บอกนะครับ สายพันธุ์ข้าวที่ต้อมได้ไปดูมานะครับ ตอนนี้หอมฟุ้งนะครับ หรือหอมเก้าแปดราคา แปดพัน ตอนนี้ราคาดีมากเลยนะครับ แต่เราต้องไปหาโรงสีที่เขาอ่าเขาเรียกว่าอ่าเขาเรียกว่าไงสีโรงสีที่ว่าสีข้าวขายนะครับ เพราะว่าข้าวหอมเก้าแปดเนี่ยเขาเอาไปกินกันเยอะ แล้วข้าวเขาหอมนะครับ ต้อมทำไว้อันใหญ่อันนึงนะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามดูนะครับ ก็อย่างที่บอกนะโรงสีเขาซื้อราคาดีมากเลยหอมเก้าแปดเนี่ยแถวบ้านต้อมนะครับ แปดพัน ต้อมไม่รู้ว่าที่อื่นให้ราคาดีหรือเปล่านะครับ แต่ที่บ้านต้อมให้ราคาดีมากนะครับ ดังนั้นก็อยากจะลองทำดูนะครับ ส่วนไอ้เนี่ยซีซันเนียเนี่ยอันนี้ต้อมก็มาลองดูก่อนนะครับ เป็นสายพันธุ์อะไร เป็นแบบไหนออกรวงเป็นยังไงนะครับ จะได้ศึกษาไปในตัวด้วยนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วต้อมเนี่ยอ่าขอศึกษาก่อนนะครับสำหรับสายพันธุ์ที่มันใหม่ๆมานะครับ ใหม่สำหรับต้อมนะ แต่คนอื่นที่อื่นเขาทำมานานแล้วนะครับเขาทำมานานแล้วนะครับ ก็อยากจะลองแถวบ้านต้อมไม่มีใครหว่าน อย่างนี้ดีกว่า แถวบ้านต้อมไม่มีเลยนะครับ เพราะว่าเรื่องของพันธุ์เนี่ยน่าจะหายากนะครับ อันนี้พันธุ์เนี่ยต้อมได้จากลุงเข้ามาลุงตีตะวันแดงนะครับ ก็ช่วยอ่าเขาเรียกว่าเอานำพันธุ์ข้าวมาให้แนะแนะนำเกี่ยวกับเรื่องยา แนะนำพันธุ์ข้าวนะครับ ดูแลการจัดการเรื่องข้าวเนี่ยดีมาก คือรู้จักกับลุงเข้ามานี่ก็ นานนานพอสมควรเหมือนกันนะครับได้ทั้งนำตัวยาหมักตัวฮอร์โมนมาใช้ในแปลงนาของต้อมเจ็ดไร่เนี่ยใช้มาโดยตลอดนะครับแล้วค่อนข้างที่จะดีอันดับแรกเลยที่เห็นคือเรื่องหญ้าหญ้านี่เบามากข้าวดีดไม่มีนะครับเบามากเลยก็ ใช้ตัวคู่หูเกษตรตองแปดนะครับเป็นกรดฮิวมิกไอตัวนี้ถ้าพี่ๆน้องๆท่านไหนสนใจตัวนี้นะครับก็ฝากคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เดี๋ยวต้อมจะเข้าไปตอบนะครับก็ตอนนี้รออัดน้ำนะครับเหลือแค่อันนี้อีกอันหนึ่ง แป๊บเดียวครับเดี๋ยวก็เต็มแล้วเพราะอันใหญ่มันเต็มแล้วอ่ะ มันก็ไม่นานนะครับไม่นาน อัดน้ำขึ้นน้ำได้เร็วนะครับก็ไม่มีปัญหา คือสายพันธุ์ข้าวตอนนี้ที่ต้อมไปดูลงสีเข้ามา ราคาหอมเก้าแปดตอนนี้ดีที่สุดนะครับ แปดพัน ตอนนี้นะครับ แปดพัน คือหอมเก้าแปดราคาดีมากนะครับดังนั้นก็ เช็คลงสีแถวบ้านนะครับว่าให้ราคาดีไหมข้าวสายพันธุ์ไหนบางทีระหว่างเขาบอกข้าวสายพันธุ์นี้ราคาดีพอเวลาเราเกี่ยวราคาลงอีกแล้วอย่างเงี้ย มันก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับมีขึ้นมีลงเป็นเรื่องปกติเนาะยังไงเราก็ทำแล้ว นะครับอันนี้ก็รอเวลานะครับรอ เอาน้ำอัดใส่ข้าวขึ้นถือว่าโอเคเลยอันล่างนี่สวยมาก นะครับนี่ เขียวเลย นะครับนี่ขึ้นเขียวอันนี้กำลังอัดน้ำวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะมาพูดรวมๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของราคาข้าวด้วยนะครับแล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องของสายพันธุ์ข้าวนะครับเราเลือกสายพันธุ์ที่ว่าลงสีข้างข้างเคียงเรารับซื้อดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าเราไปดูราคาดีจริงแต่ถ้าลงสีแถวบ้านไม่รับซื้อเนี่ยเราทำไปก็ขายไม่ได้นะครับหรือลงสีข้างบ้านแถวบ้านเขาชอบข้าวสายพันธุ์ไหนเราทำสายพันธุ์นั้น จะเป็นหนึ่งอย่างที่เราจะได้อ่าเขาเรียกว่าราคาดีแล้วเราทำไปเนี่ยมันจะไม่เสียอารมณ์นะครับหรือเขารับซื้อในราคาที่พอสมเหตุสมผลอ่ามันจะประมาณนั้นนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจทางช่องต้อมดื้อ Channel ด้วยนะส่วนพี่น้องๆท่านไหนนะครับสนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเร่งรากแตกกอนะครับใบเขียวใบตั้งหรือจะเกี่ยวกับเรื่องของพันธุ์ข้าวที่ต้อมนำพันธุ์ข้าวมาทุกปีก็คือของลุงตีนะครับติดต่อสอบถามมาช่องทางต้อมดื้อได้เลยหรือเข้าไปเป็นกำลังใจให้ลุงตีตะวันแดงกับคู่หูเกษตรนะครับในช่องทางของ YouTube นะครับ แล้วก็ฝากอีกหนึ่งช่องทางนะสาวน้อยเกษตรตองแปดนะครับอีกหนึ่งช่องทางนะครับเป็น อ่าช่องทางอีกหนึ่งช่องทางใหม่นะครับที่นำเกี่ยวกับเรื่องของพวกตัวยาหมักนะครับเหมือนกันนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก